เครดิตผู้แปลเพจแปลเจ้าหลังดอ v2 สามารถสนับสนุนเพจผู้แปลได้ทาง True Wallet และธนาคารกรุงไทยตามนี้ได้เลยครับ
ณ ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง
ตังไม่วางแผนอะไรไว้กันแน่ เฉิน เฮ้ยนี่ แฟนนายเรียกแน่
หือ เฮ้ย ที่ยอมปล่อยเราไปง่ายๆคงเพราะกลัววิ่งชิงละสิ จ้ะเฮ้ย อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิไอ้ลัว ขอโทษละกันไอ้น้องชาย
หล่อนไม่ได้ซักไซ้ถามอะไรตัวใช่ไหม
หือ ก็ไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับฉันหรอกนะ แค่เข้ามาถามเรื่องถ่ายภาพนะ
แล้วทำไมจู่ๆเธอถึงสนใจเรื่องถ่ายภาพขึ้นมาล่ะ
มองอะไรฉันเล่า
ให้เจ้านี่มันใช้ยังไงน่ะ
ระวังหน่อยสินั่นมันแพงนะ อันนี้คือชัตเตอร์ ส่วนอันนี้ก็คือเลนส์ถ้าอยากถ่ายภาพอะไรก็ให้หันกล้องไปทางนั้น แล้วก็กดชัตเตอร์ตรงนี้น่ะ
ไม่เห็นจะเข้าใจเลยนะทำให้ดูหน่อยสิ
ไอ้ย่า นานๆทีจะได้ใกล้ชิดกับสาวสวยแบบนี้แฮะ
มัวรออะไรอยู่ล่ะ
หรือว่าฤดูใบไม้ผลิของเรากำลังจะมาถึงแล้ว จะว่าไปแล้วตังเม่ยนี่ก็น่ารักพอตัวเลยนี่หว่า เอาล่ะ คราวนี้เธอลองทำแบบที่ฉันทำให้ดูเมื่อตะกี้นะ สิ่งที่เราจะพอภาคภูมิใจในตัวเราก็คือเรื่องถ่ายภาพนี่แหละ หวังว่าเธอจะเห็นถึงความสามารถของเรานะ
หากว่าข้าเข้ามาใกล้ชิดไอ้หมอนี่ได้ก็เท่ากับว่าข้ามีโอกาสได้ใกล้ชิดกับหลัววี่เฉินด้วย ฉันค่อนข้างสนใจเรื่องนี้เลยล่ะคราวหน้านายไปถ่ายรูปอีกก็อย่าลืมเรียกฉันนะ
แน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวจะรีบโทรหาไปเลย
ขอบใจนายมากนะ แฝงตัวเข้ามาเรียบร้อยง่ายชะมัด แต่เรื่องนี้เอาไว้ก่อนที่สำคัญคือเราจะต้องตรวจสอบเรื่องของโรงเรียนหญิงล้วนนั่น ตอนแรกนึกว่าโรงเรียนของเราจะไม่ได้เข้าร่วมงานเต้นรำซะแล้ว ต้องขอขอบคุณความร่วมมือของพวกนายด้วยนะ
งั้นเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราจะส่งคนที่เป็นคู่ซ้อมไปให้
ขอบใจพวกนายมากจริงๆ
ไอ้หมอนี่มันแสดงเนียนใช้ได้เลย แบบนี้ได้ของเด็ดๆแน่เลยคราวนี้
อีกแป๊บไปเจอกันที่สี่แยกข้ามีเรื่องจะบอก อย่าลืมเรื่องที่ให้สัญญากับฉันไว้ด้วยล่ะซูโม่
สวยอีกไม่นานแล้วก็คงไม่ต้องเลี้ยงนกอีกต่อไปแล้ว แปลกแฮะวันนี้เธอไม่ตามเรามาด้วย
ไม่แปลกหรอกเพราะว่าฉันอยู่ด้วยนี่นะ
งั้นไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะเพื่อน See you.
See you. ที่รักมู่ฉิงซีอยากคุยกับหลินหลัวอยู่คุณช่วยแปลงร่างหน่อยสิ
ฮะมีเรื่องอะไรหรือเปล่านั่น
น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตังเมย เป็นตัวปัญหาจริงๆยายผู้หญิงคนนั้น ไหนดูซิน้องสาวของหลัววี่เฉินอยู่ไหนนะ บิงโก้ ไอ้คนหลอกลวงเอ้ยไหนเคยบอกว่ารักหนูแค่คนเดียวไงล่ะ
น้องสาวโดนแฟนทิ้งเหรอจ๊ะงั้นให้พวกพี่ช่วยปลอบใจให้เอามา
ไปไกลๆฉันเลยนะ อ้าวอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธสิเดี๋ยวพวกพี่จะพาไปทำอะไรหนุกๆปล่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าขัดขืนดีกว่านะถ้าไม่อยากเจ็บตัวนะ
ช่างเป็นจังหวะที่ประจวบเหมาะอะไรเช่นนี้
ใครฟะ
เอ๊ะ อะ คุณคือ ฉันเป็นเพื่อนของพี่ชายเธอชื่อตังเมยนะ